สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนที่ตี้ชีเคอร์นะคะ บทที่ 7 หัวข้อเรื่อง 新同学นะคะนักเรียนใหม่นั่นเองค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนใน part ที่1นะคะ ก็คือ part ของคำศัพท์นะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือคำศัพท์ที่มีรูปภาพและคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพนะคะ โดยคำศัพท์ที่มีรูปภาพนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าที่ 49 และคำศัพท์ที่ไม่มีรูปภาพจะอยู่ในหน้าที่ 50 นั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราซื้อขอให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนของเรานะคะ ไปหน้าที่ 49 ได้เลยค่ะหน้าที่ 49 ก็จะเป็นเหมือนดังใน PowerPoint ของเราซื้อนะคะลูก ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เขามีรูปภาพนะคะจำนวนทั้งหมด 6 คำ เดี๋ยวมีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ C บวกสระเอียวรวมกันเป็นเซียวนะคะ เสียง 4 เป็นเซี่ยว จือบวกสระอางรวมกันเป็นจางนะคะ เสียง 3 เป็นจางนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่าเซี่ยวจางนะคะ เซี่ยวจางก็จะแปลว่าผอ.นะคะลูก หรือครูใหญ่นะคะต่อไปนะคะคำที่2นะคะลูกคำที่2ปบวกอานเป็นปานนะคะลูก จื้อบวกอูเป็นจูนะคะ เสียง3เป็นจูนะคะ รือบวกเอินเป็นเรินนะคะ เสียง4เป็นเรินคำนี้อ่านออกเสียงว่าปานจูเรินนะคะ ก็จะแปลว่า ครูประจำชั้นนะคะ ครูประจำชั้นต่อไปนะคะลูกคำที่3นะคะ ปบวกสระอานรวมกันเป็นปานนะคะ จื้อบวกอางเป็นจางนะคะ เสียง3เป็นจางนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าป้านจางนะคะลูกป้านจางก็จะแปลว่าหัวหน้าห้องนะคะต่อไปนะคะลูกคำที่4นะคะคำที่4ปบวกอานเป็นปานนะคะลูกเสียง4เป็นป้าน เกะบวกสระองเป็นกง ชื่อบวกอือเป็นชื่อนะคะ เสียง4เป็นชื่อนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่า ป้านกงชื่อนะคะลูกป้านกงชื่อเนี่ยในภาษาจีนนะคะ ก็จะแปลว่าสำนักงานนะคะสำนักงาน หรือถ้าอยู่ในโรงเรียนนะคะ ก็จะแปลว่า ห้องพักครูก็ได้นะคะลูก ต่อไปคำศัพท์คำที่5นะคะ อ่านออกเสียงว่า e บวก e เป็น e นะคะ u บวก u เป็น u เสียง4เป็น u ชื่อบวกอือเป็นชื่อนะคะ เสียง4เป็นชื่อนะคะ e u ชื่อนะคะคำนี้แปลว่า ห้องพยาบาลนะคะลูกห้องพยาบาล และคำสุดท้ายนะคะ ลูกในภาษาจีนที่เป็นในส่วนของที่มีรูปภาพนะคะ ซีบวกเอียวเป็นเซียวนะคะ เสียง3เป็นเสี่ยว มบวกไอเป็นไม้นะคะ เสียง4เป็นไม้ ปบวกอูเป็นปู เสียง4เป็นปู้นะคะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า เสี่ยวไม่ปู้นะคะ ลูกเสี่ยวไม่ปู้ก็จะแปลว่า ร้านค้านะคะ ร้านค้า หรือจะแปลว่า ร้านขายของชำก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์นะ ที่มีรูปภาพนะคะ ขออนุญาตทบทวนทั้ง 6 คำอีก1รอบนะคะ คำแรกอ่านออกเสียงว่าเซี่ยวจางนะคะ ลูกแปลว่าผอ.หรือครูใหญ่นะคะ คำที่2อ่านออกเสียงว่า ปานจู่เรินปานจู่เรินนะคะ แปลว่า ครูประจำชั้นนะคะ คำที่3อ่านออกเสียงว่าป้านจางป้านจางนะคะ แปลว่าหัวหน้าห้อง นะคะ ต่อไป คำที่4นะลูกอ่านออกเสียงว่า ป้านกงชื่อ ป้านกงชื่อนะคะ ก็คือสำนักงาน หรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องพักครูนะคะ ต่อไปคำที่5อีอูชื่อ อีอูชื่อนะคะ ก็คือห้องพยาบาลนะคะ และคำสุดท้ายคำที่6ก็คือ เสี่ยวไม่ปู้ เสี่ยวไม่ปู้นะคะ ที่แปลว่าร้านค้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนนะคะ ไปดูในหน้าที่ 53 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่2 ก็คือคำศัพท์ที่เขาไม่มีรูปภาพนะคะ แต่ก็จะอิงมาจากคำศัพท์ที่มีรูปภาพแล้วนะคะ ในบทนี้จำนวน 6 คำนะคะ ประกอบไปด้วยคำว่า เซี่ยวจาง เซี่ยวจางนะคะ ครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่นะคะ ปานจู่เริน ปานจู่เรินนะคะ ที่แปลว่าครูประจำชั้นหรือที่ปรึกษาเรานะคะ ต่อไป ป้านจาง ป้านจางนะคะ ที่แปลว่าหัวหน้าห้องนะคะ คำที่4ก็คือป้านกงชื่อ ป้านกงชื่อนะคะ ที่แปลว่าห้องทำงาน คำที่5อีอู้ชื่อ อีอู้ชื่อนะคะ ที่แปลว่าห้องพยาบาลนะคะ คำที่6นะคะ เขา จะอยู่ในตัวที่ 8 นะคะ คือคำว่าเสี่ยวไม้ปู้เสี่ยวไม้ปู้นะคะ ที่แปลว่าร้านขายของชำหรือร้านค้าเล็กๆนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่เขามีรูปภาพนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ที่เขาไม่ได้มีรูปภาพนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ต่อจากคำว่าอีอูชื่อนะคะ คือคำว่าจีบวกเอียวเป็นเจียวนะคะ เสียงสี่เป็นเจี้ยว ชื่อบวกอือเป็นชื่อนะคะ เสียงสี่เป็นชื่อ คำนี้อ่านออกเสียงว่า เจี้ยวชื่อนะคะลูก แปลว่าห้องเรียนนะคะ แปลว่าห้องเรียน อ่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะซีบวกสระเอียวรวมกันเป็นเซียวนะคะ เสียงสี่เป็นเซี่ยว e บวกวันเป็นแยนนะคะ เสียงสองเป็นแหวน คำนี้อ่านออกเสียงว่าเซี่ยวแหวนนะคะเซี่ยวแหวนก็จะแปลว่า โรงเรียนนะคะ แปลว่าโรงเรียนคำต่อไปนะคะ e บวก in เป็นอิงนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าอิง แปลว่า เหยี่ยวนั่นเองค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะลูกคำศัพท์คำต่อไป อ่านออกเสียงว่า c บวก in เป็นซินนะคะ แปลว่า ใหม่คำต่อไปชื่อบวก i เป็นชายนะคะ e บวก o เป็นโย เสียงสองเป็นโยคำนี้อ่านออกเสียงว่าชายโยนะคะชายโยก็คือชัยโยนะคะ เป็นชื่อคนนะคะ เป็นชื่อคนคำศัพท์คำต่อไป เธอบวกอาเป็นทานะคะ ทาในที่นี้หมายถึงมันนะคะ เป็นคำสรรพนามเรียกชื่อสัตว์ เรียกแทนสัตว์นะคะคำต่อไปเฮบวกอานเป็นฮานนะคะ เสียงสามเป็นห่าน ห่านแปลว่าตะโกนหรือร้องเรียกนะคะ ห่านแปลว่าตะโกนหรือร้องเรียกคำศัพท์คำต่อไปนะคะลูก จื้อบวกสระอัวเป็นจัวนะคะ เสียงสี่เป็นจั่ว จั่วในที่นี้แปลว่า ลูกนะคะ เป็นคำลักษณะนามนะคะ ซึ่งอ่านออกเสียงคล้ายกันกับคำว่าจั่วที่แปลว่า นั่งนะคะ เขียนก็คล้ายกัน แต่ไม่มีตรงนี้เฉยๆนะคะคำศัพท์คำต่อไปนะลูก อูบวกเอินเป็นเวินเสียงสี่เป็นเว่นเว่นแปลว่าถามนะคะเว่นแปลว่าถาม และสุดท้ายเฮบวกไอเป็นไฮนะคะ เสียงสองเป็นหาย จื้อบวกอือเป็นจื้อ แต่เป็นเสียงเบาเลยเป็นสระอึ ก็เลยเป็นจือ หายจื่อนะคะลูกก็แปลว่าเด็กๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำศัพท์ที่เราเรียนในวันนี้ ขออนุญาตทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่า ในส่วนนี้ก็คือเขามีการจัดคำศัพท์สลับกันไปมานะคะ เกรงว่าเด็กๆจะงง อ่ะทบทวนไปพร้อมกันกับเหล่าซือนะคะคำศัพท์คำที่1นะคะเซี่ยวจาง เซี่ยวจางนะคะ แปลว่าครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่นั่นเองค่ะ คำที่2ปานจู่เรินปานจู่เรินนะคะ ก็คือครูประจำชั้นหรืออาจารย์ที่ปรึกษานะคะ คำที่3นะคะ ป้านจางป้านจางนะคะ ก็คือหัวหน้าห้องนะคะ คำที่4นะคะป้านกงชื่อป้านกงชื่อนะคะ ก็คือห้องทำงาน คำที่5นะคะ อีอู้ชื่อ อีอู้ชื่อนะคะ ก็คือห้องพยาบาล ต่อไปคำที่6นะคะ คือคำว่าเจียวชื่อ เจียวชื่อนะคะ ที่แปลว่าห้องเรียน คำที่7คำว่าเซี่ยวหยวนเซี่ยวหยวนนะคะ ที่แปลว่าโรงเรียน ต่อไปคำที่8นะคะ คือคำว่า เสี่ยวไม่ปู้ เสี่ยวไม่ปู้นะคะ ที่แปลว่าร้านขายของชำหรือร้านค้าเล็กๆนะคะ คำที่9นะคะ ลูกคำว่าอิง อิงนะคะ ที่แปลว่าเหยี่ยว นะคะ ต่อไปคำที่10นะคะ ลูกคำว่า ซิน ซิน ที่แปลว่าใหม่ คำที่11คือคำว่าชัยโย ชัยโยนะคะ ก็คือชัยโยเป็นชื่อคนนั่นเอง นะคะ คำที่12คำว่าทา ทาในที่นี้แปลว่ามันนะคะลูกมันเป็นคำสรรพนามแทนสัตว์ นะคะ ต่อไปคำที่13นะคะ คำว่า ห่าน ห่านนะคะ แปลว่าตะโกนหรือแปลว่าร้องเรียกก็ได้นะคะ คำต่อไปคำว่าจั่วนะคะลูกจั่วในที่นี้เป็นคำลักษณะนามแปลว่าลูกนะคะ คำต่อไปคำว่าเว่น เว่นที่แปลว่าถามนะคะ และสุดท้ายคือคำว่าหายจื่อหายจื่อที่แปลว่าเด็กๆนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยหรือข้อคำถามนะคะ รบกวนเด็กๆเปิดกลับไปดูคลิปย้อนหลังก่อนนะคะ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้ทันทีนะคะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นการบ้านของเรานะคะ ก็จะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่แล้วเติมคำตอบลงในช่องว่างนะคะ แล้วก็เติมพิมพ์อินในและก็เติมพินอินในวงเล็บให้ด้วยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับบทเรียนที่เราทำ หลายๆอย่าง หลายๆสัปดาห์หลายๆอาทิตย์หลายๆบทนะคะ การบ้านของเราก็จะมีแค่นี้นะคะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะ ในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของบทสนทนา เราจะได้มาดูกันว่าเขาอ่ะจะพูดถึงเรื่องอะไรนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ